คุณเดาได้ไหมครับว่าทำไมสถานทูตถึงปฏิเสธใบสมัครวีซ่าของคู่รักจำนวนมาก ไม่ใช่เพราะเรื่องเงินหรือประกันการเดินทาง แต่เพราะพวกเขาไม่เชื่อว่าความสัมพันธ์ของคุณจริงจังพอครับ ต่อให้คุณมีเอกสารการเงินครบ จดหมายเชิญเขียนดีแค่ไหน ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์นี้เป็นเรื่องจริง ใบสมัครก็อาจถูกปฏิเสธภายในไม่กี่วินาทีครับ แล้วทำไมเราถึงรู้เรื่องนี้ดี เพราะเราผ่านมันมาด้วยตัวเองถึง 2 ครั้ง จากไทยไปยุโรปผ่านทั้งสองครั้ง โดยไม่เสียเงินให้เอเจนซี่เลยครับ เราเห็นคู่รักมากมายที่มีความรักจริง ภาพจริง แชทจริง แต่พังเพราะจัดเอกสารไม่ดีพอครับ ในวิดีโอนี้ฉันจะช่วยให้คุณประหยัดเวลาไปหลายเดือน และอาจประหยัดเงินได้หลายหมื่นบาท ด้วยการอธิบายว่าทำไมจดหมายนี้ถึงสำคัญ สถานทูตมองหาอะไร และควรเขียนอย่างไรให้ถูกต้องครับ ดูจนจบวิดีโอนี้นะครับ เพราะฉันจะมีเคล็ดลับพิเศษที่หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นทางลัด แต่จริง ๆ แล้วอาจทำให้ถูกแบนเข้ายุโรปได้หลายปีครับ เริ่มกันเลยครับ สิ่งแรกที่คุณต้องเข้าใจก็คือ เจ้าหน้าที่สถานทูตที่ตรวจเอกสารของคุณ เขาไม่รู้จักคุณเลยครับสำหรับเขาคุณก็แค่ชื่อสองชื่อบนกระดาษเท่านั้น ดังนั้นจดหมายแสดงความสัมพันธ์ พร้อมกับรูปถ่ายของคุณทั้งคู่ คือโอกาสที่คุณจะทำให้เรื่องราวความรักของคุณดูสมเหตุสมผลและน่าเชื่อถือครับ ให้คิดว่ามันเหมือนจดหมายแนะนำตัวของความรัก ไม่ใช่เรียงความโรแมนติกครับ แต่เป็นการพิสูจน์ว่าความสัมพันธ์ของคุณจริง มั่นคง และไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อขอวีซ่าครับ ถ้าเขียนผิด สั้นเกินไป ยาวเกินไป หรือขาดรายละเอียดสำคัญ เจ้าหน้าที่อาจมองว่าความสัมพันธ์นี้ไม่จริงใจครับ แต่ถ้าเขียนถูก จดหมายนี้จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้ทันที และทำให้เอกสารอื่น ๆ ของคุณน่าเชื่อถือมากขึ้นครับ แต่สรุปแล้วจดหมายของคุณควรมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปทีละข้อกับ 6 ส่วนสำคัญที่จดหมายที่ดีต้องมีครับ ใส่ชื่อนามสกุลที่อยู่ เบอร์โทร อีเมล และหมายเลขพาสปอร์ตของเจ้าบ้านให้ครบครับ เพื่อให้สถานทูตรู้แน่ชัดว่าใครเป็นผู้เชิญครับ ระบุชื่อสถานทูตให้ถูกต้อง และใส่หัวเรื่องจดหมายว่า explanation of my relationship with ชื่อนามสกุลคู่ของคุณครับ ชัดเจน สุภาพ และเป็นทางการครับ ใส่ชื่อนามสกุลของคุณให้ครบ ถ้าเป็นไปได้ระบุที่อยู่และหมายเลขพาสปอร์ตด้วยครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนว่าจดหมายฉบับนี้กล่าวถึงใครครับ เริ่มต้นด้วยคุณทั้งสองพบกันเมื่อไหร่ที่ไหน ใส่เดือน ปี และสถานที่ให้ชัดครับ รายละเอียดเล็กๆ แบบนี้ทำให้เรื่องราวน่าเชื่อถือมากขึ้น วันที่คือหลักฐานครับ ต่อด้วยเหตุการณ์สำคัญที่ผ่านมา ทริปที่ไปด้วยกัน วันหยุดที่ใช้ร่วมกัน หรือการพบปะครอบครัวครับ อธิบายว่าติดต่อกันอย่างไรตอนอยู่ไกลกัน เช่น โทรคุย วิดีโอคอล แชทเป็นประจำครับ สิ่งนี้แสดงถึงความต่อเนื่องและความตั้งใจ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ฉาบฉวยครับ อย่ากลัวที่จะพูดถึงความท้าทาย เช่น ระยะทาง ภาษา วัฒนธรรมที่ต่างกัน และคุณก้าวข้ามมันอย่างไรครับ คู่รักจริงย่อมมีปัญหาจริง การเล่าตรงไปตรงมาช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือครับ หมายเลข 5 อธิบายเหตุผลที่คุณต้องกลับไทยตามกำหนด เช่น งาน ลูก ครอบครัว หรือทรัพย์สินครับ ส่วนนี้สำคัญมากต่อการตัดสินใจของสถานทูตครับ แนบรูปถ่ายและสกรีนช็อตแชทจากหลากหลายช่วงเวลาและสถานที่อย่างน้อย 9 รายการครับ ยิ่งมีความหลากหลายของช่วงเวลาสถานที่ยิ่งดีครับ และถ้าคุณอยากให้แฟ้มของคุณโดดเด่นและน่าเชื่อถือต่อหน้าเจ้าหน้าที่ แนะนำให้ใช้ Relationship Album Template ของเราเลยครับ มันช่วยจับเรียงทุกอย่างให้ชัดสวยและเป็นระบบครับ คุณยังแก้ไขบนโทรศัพท์ได้ และทำเสร็จได้ภายในประมาณ 30 นาทีครับ ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าจดหมายแสดงความสัมพันธ์ไม่ใช่เอกสารธรรมดา มันคือหัวใจที่เชื่อมทุกเอกสารเข้าด้วยกันครับ เขียนให้ตรงไปตรงมาชัดเจน และให้ทุกรายละเอียดหนุนเรื่องราวของคุณครับทำตามขั้นตอนที่ให้ไป คุณจะนำหน้าผู้สมัครส่วนใหญ่แล้วครับ ก่อน bonus tip ถ้าต้องการมั่นใจ 100%ว่าแฟ้มดูมืออาชีพ เราเตรียมชุดเอกสารตัวอย่างที่ผ่านจริง ให้ดาวน์โหลดครับ เป็นเอกสารจริงที่ลบข้อมูลส่วนตัวแล้ว จดหมายคำอธิบาย และฟอร์มครบเพื่อให้เห็นชัดๆว่าอะไรที่ได้ผลครับ bonus tip อย่าปลอมแปลงหรือแต่งเกินจริง หลักฐานความสัมพันธ์ครับ หลายคนคิดว่าแต่งนิดหน่อยไม่เป็นไร แต่เจ้าหน้าที่จับความไม่สอดคล้องได้ไวมากครับ เจอแค่จุดเดียว วันที่ผิด ชื่อสะกดไม่ตรง รูปน่าสงสัย เขาอาจปฏิเสธวีซ่า และบางครั้งแบนหลายปีได้ครับ จงซื่อสัตย์แม้เรื่องราวจะไม่สมบูรณ์แบบครับ เรื่องจริงมีโอกาสผ่าน เรื่องแต่งไม่มีทางครับ เราเองก็ทำสำเร็จมาแล้ว2ครั้ง จากไทยไปยุโรป โดยไม่ใช้เอเจนซี่เลยครับ ถ้าเราทำได้ คุณก็ทำได้ครับ ขอให้โชคดีกับการยื่นวีซ่า และกับความสัมพันธ์ของคุณนะครับ สุดท้าย ถ้าอยากเรียนรู้ทั้งแฟ้มวีซ่าเชงเก้นแบบครบจบ ไม่ใช่แค่จดหมายความสัมพันธ์ ให้ชมวิดีโอต่อไปของเราได้เลยครับ เราจะไล่ทีละชิ้น step by step ให้ทำตามได้ทันทีครับ
So excited.
<laughs> โอ้ย Why no? I don't know, baby, no.
In the passport, they open the passport.
What see?
ใหม่โคตรดีเลย
You got the visa.
<laughs>
Hey!
Yeah.
Yes.